สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I WIN Official สถิติอีกแล้ว คริสเตียโน โรนัลโดขึ้นแท่นแข่งทำแอสซิสต์มากที่สุดในศึกยูโร คริสเตียโน โรนัลโด กัปตันทีมชาติโปรตุเกสสร้างสถิติที่น่าสนใจเพียบหลังทำ1แอสซิสต์ในเกมอัดตุรกี 3-0 ในศึกยูโร 2024 เมื่อคืนวันเสาร์ คริสเตียโน โรนัลโด กองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบสุดท้ายที่จำนวน 8 ครั้ง เทียบเท่ากับคาเรล โพบอลสกี้ตำนานทีมชาติสาธารณรัฐเช็กหลังทำ1แอสซิสต์ในศึกยูโร 2024 กลุ่ม F นัดที่ 2 ที่ทัพฝอยทองนั้นถล่มตุรกีไป 3-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา และเท่ากับว่าตอนนี้คริสเตียโน โรนัลโดครองเบอร์หนึ่งในเรื่องของแอสซิสต์ในศึกยูโรร่วมกับโพบอลสกี้ที่จำนวน 8 ครั้ง รองลงมาก็คือเชส ฟาเบกัสของทีมชาติสเปน บาสเตียน ชไวน์สไตเกอร์ของทีมชาติเยอรมนี อาร์เยน โรบเบนของเนเธอร์แลนด์ ลุยฟิโก้ของโปรตุเกส เอเดน อาซาของเบลเยียม และเดวิด เบคแฮมของอังกฤษที่ต่างทำได้แค่ 5 ครั้งเท่ากัน นอกจากนี้คริสเตียโน โรนัลโดยังกลายเป็นผู้เล่นที่อายุมากที่สุดคือ 39 ปีกับอีก 138 วันที่ทำแอสซิสต์ในศึกยูโรได้อีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอ 1 แอสซิสต์จากเกมนี้ทำให้คริสเตียโน โรนัลโดนั้นกดแอสซิสต์ไปแล้วถึง 36 ครั้งในการเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งก็ขึ้นรั้งเบอร์หนึ่งร่วมกับตำนานอย่างลุยฟิโก้เป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้คริสเตียโน โรนัลโดยังครองเบอร์หนึ่งในหลายสถิติสำคัญของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบสุดท้าย ซึ่งก็รวมถึงจำนวนเกมที่ลงเล่นมากที่สุดคือ 27 เกม ทำประตูได้มากที่สุด 14 ประตู และแอสซิสต์มากที่สุดอีก 8 ประตู อีกทั้งยังมีส่วนร่วมกับศึกยูโรมากที่สุดถึง 6 หน ได้แก่ปี 2004 2008 2012 2016 2020 และ 2024 อีกด้วย และสุดท้ายต้องมารอดูกันว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะพาโปรตุเกสไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ สุดท้ายแล้วขอบคุณผู้คนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ